เนี่ยรอยเท้าคนป่าเนี่ย
โอ้โหลึก
แมคโครมันจ้วงไว้ลึกเลยอะตุ้มลงไปเงี้ย
จ้วง หายวับหายวับ
เนี่ยมันเป็นแฉกๆเนี่ย
เนี่ยกองเนี่ยเนี่ย
ไหน เนี่ยเห็นอะไรชี้ๆด้วยเดี๋ยว
จันดูจันดู
ชี้ด้วยชี้ด้วยหาง
เฮ้ยป๊าไปก่อนแล้วไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะเฮ้ยมีอะไรถูกฝังจริงๆด้วย
เฮ้ยโอ
เนี่ย้
ที่ไงแมม
ฮะมีหัวเหรอมันคือตัวอะไร
แมมมา นั่น
เฮ้ยนั่น
วัน
นี้เราจะมา ลุยโคลนกันอีกแล้วนะครับ
อะ
เดินได้เลือดเลยฮะ มีเลือดเหรอ
เลือดอะไรครับ
อุ้ยอันนี้รอยเท้าใครอะ
เฮ้ย คนป่าหรือเปล่าแม่
โอ้มีคนป่าด้วย นี่ไงนี่ไงตรงนี้แมคโครเขามาจ้วงไว้ใช่ไหมเนี่ยเขาทำทางระบายน้ำเลยซากหอยทุกคน
ใช่ ไหนไหนไปดูโอ้มันหอยเชอรี่
เฮ้ยใช่เหรอหอยโข่งเปล่า
เฮ้ย หรือหอยโข่ง ไหนเฮ้ยปลาตายไง
นี่ โอ้แห้งแกะเลย
แห้งเลย
โอ้ตรงนี้แมคโครมันมาจ้วงไว้มันจะมีตัวอะไรโดนฝังหรือเปล่าเนี่ย
เออวะ
วันนั้นอะวันก่อนป๊าป๊าเห็นแมคโครมันมาจ้วงใช่ไหม
ใช่
ไม่รู้มันมีอะไรแมคโครมันมาทำอะไรมันมาฝังอะไรไว้
เดี๋ยวนะให้ป๊าป๊าสำรวจแบม
ต้องสำรวจกันก่อน
ฮะ
ไปเลยครับค่อยๆเดินนะลูกอย่าตกภูเขาถ้ามันลึกไหมป๊าป๊าต้องลองเอาเท้าไปแย่ก่อน
ต้องลองสำรวจก่อน โอ้โหลึก
ลึกเหรอแสดงว่าแมคโครมันจ้วงไว้ลึกเลยอะ
จ้วงลึกเลย
ถ้าเกิดป๊าป๊าค่อยๆแย่ๆแล้วตุ้มลงไปเงี้ย
หายวับหายวับเลยนะ
หายวับลงไปในบ่อนี้เลยถ้าคนไม่รู้นี่ก็ร่วงวับลงไปแล้ว
ก็หายวับเหมือนกัน
จมแน่
ถ้าคนไม่รู้เขาก็จมน้ำแน่ๆเลย
คนป่าอะ
คนป่าใช่เนี่ยรอยเท้าคนป่าเนี่ย
คนป่า อืม
เนี่ย
สงสัยเขาลงไปน้ำนั้นหรือเปล่า
ใช่แล้วมีใครอยู่ในนี้หรือเปล่าล่ะ แมคโครมันมาเพิ่งมาจ้วงใหม่ล่าสุดเลยใช่ไหมป๊าป๊า
ใช่
ตอนแรกมันยังไม่ระบายน้ำเนาะเป็นทางขึ้นไป
อืม ตอนแรกมันยังเป็นทางแบบมอเตอร์คอร์สอะไรผ่านได้อยู่
ใช่เป็นทาง ตอนนี้เขามาจ้วงไว้เนี่ยดูสิมันอาจจะมีตัวอะไรฝังไว้ก็ได้
โอ้
เดี๋ยวเราจะมาสำรวจกันน้องภพจะเดินตามรอยเท้าคนป่าไปเหรอครับแล้วเราจะเข้าไปในป่านี้ไหมล่ะน้องภพลงมาขุดในรูนี้สิเนี่ยมีอะไรฝังอยู่ในนี้หรือเปล่า หรอไม่มีหรออันนี้มันรอยเท้าสัตว์ประหลาดอะไรเนี่ยน้องภพเนี่ยมันเป็นแฉกๆเนี่ย
ไปทานก
นกใช่ใช่ใช่ มันคือนกกระยางแน่ๆเลยอ้าวป๊าป๊าไปไหนมาไปสำรวจมา
อืมเนี่ย ใช่แล้ว
มีร่องรอยอะไรไหมมีร่องรอยการถูกฝังจากรถแมคโครไหมมีร่องรอยเหรอ
ใช่ อืม
ไปดูกันดีกว่าน้องภพก็กำลังขุดตรงนี้อยู่เนี่ย
ไม่เจอก็ลองมองมองมองอยู่
ขุดตามรอยเท้านกเผื่อจะมีนกฝังอยู่ใช่ไหมลูก โอ้ป๊าป๊า
โอ้ โอ้
อย่ากระโดดลงไปในร่องนั้นนะ
โอ้
เอาน้องภพปีนไปด้วยอ่ะ
มาเลยครับลูกพี่โอ้ยมันคือกระดูกหมาหรือเปล่าครับ
ไหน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 
เนี่ย
ที่น้องภพถืออยู่เลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยเหมือนกระดูกหมาเลย
เออ
น้องภพจะปีนขึ้นไปได้เหรอ
มาครับมาเหมือนมันมีปลานะแม่
มีสิปลาเนี่ย
เนี่ย
ก็เป็นไงดี
ไปอย่างไงดี
ย่ำไปเลยครับโอ้โห
เฮ้ย โอ้โห ลงตุ่มไปแล้วเหมือนจะเป็นโคลนดูดเลยเมื่อกี้เนี่ย
โอ้
ดีนะที่รีบลุกออกมาได้อะ ไม่งั้นมันจะล่วงลงไปในโคลนเลยนะลูกน้องภพจะโดนดูดเข้าไปข้างล่างเลย
ใช่ป๊าป๊าบอกว่ามันกลิ่นเหม็นแบบพวกหญ้าเน่าอ่ะเงี้ย
เหม็น เหม็นพวกหญ้าเน่านะ
เนี่ยแถวๆนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
นั่นไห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 น
ฮะ
ไหนมันคืออะไรนะพบ
เฮ้ย อะไรเหรอเฮ้ยเห็นแล้วอะไรปิ๊กปิ๊กโผล่มานะ
เฮ้ย
มีหาง
เดี๋ยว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 
เฮ้ยมีอะไรถูกฝังจริงๆด้วย
เฮ้ย
แม่เห็นแล้วเนี่ยมีหางอะไรถูกฝังเนี่ย
โอ้นี่ไงแม
ฮะมีหัวเหรอ
มาหัวมาอยู่ตรงนี้
หัวอยู่ตรงนี้ไหนไหนไหน
นี่ไง
ขอดูหน่อยขอดูหน้ามันหน่อยมันคือตัวอะไรทุกคนมันคือตัวอะไร
เฮ้ย ตาเหลืองตะกี้อ่ะ
เฮ้ยตาเหลืองด้วย
เออ
เฮ้ยตุ๊กแก
ตุ๊กแกเอ้ย
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมันตายหรือยังอะ
เฮ้ยไม่รู้สิ
ตายหรือยังลองดูสิก็
เราจะเอา ออกช่วยมัน
เอาออกมาดูเอาออกมาดูเผื่อมันยังไม่ตาย
เหรอเอาได้
หน้าเลยอ่ะ
โหหนักหนักมากหนักมาก โอ้ยหนักมาก โอ้ ต้องใช้พละกำลังสูงมาก โอ้โห
โอ้
เฮ้ยทั้งตัวเลยนะเนี่ยตุ๊กแกถูกฝังทั้งตัวเลย
หางแบนเลยอะ
หางแบนแต่เลยอะ
เฮ้ย
นี่ฝีมือรถแมคโครเฮ้ยจอมโหดหรือเปล่าเนี่ย
จอมโหดหรือเปล่าเนี่ย
เป็นแมคโครจอมโหดด้วยไหมที่มันมาทำตรงนี้แล้วมันก็ฝังตุ๊กแกไว้อะ
ไม่แน่นะไม่แน่นะ
เอาเลยลูก เฮ้ย มันยังร้องได้อะ
เฮ้ย
แสดงว่ามันยังไม่ตาย
เฮ้ยมันยังไม่ตาย
อุ้ยเจ้าแมคโครจอมโหดมันมาฝังไว้แต่มันยังไม่ตายลูก
ดีนะเรามาช่วยมันทันน่ะ
เอาออกมาลูกมา
ไป
เอามันทำไงดี
ไปเอาไปใส่รถเลย
เอามันไปไหนดี โอ้ยเอามันไปอาบน้ำดีกว่าเนี่ย
เอามันไปอาบน้ำ
เปื้อนขี้โคลนเต็ม
เฮ้ยเฮ้ย
ไปหมดลงขี้โคลน
โอ้โห
อ๋อ เอามาสปาขี้โคลนครับ
โอ้โห มันจะได้เป็นสีอีกสีหนึ่งใช่ไหมครับ
จะได้เปลี่ยนสีสปาขี้โคลนเลยนะครับทุกคน
โอ้โห
ใช่ไงสปาชั้นดีเลยนะอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะขาวผ่องใสเลย
เฮ้ยตุ๊กแกมันพูดอ่ะ บอกไม่ไม่
ตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นโคลนดูดเลยอะ ไม่รู้มีตัวอะไรอยู่ในนี้อีกหรือเปล่าป๊าป๊า พอน้องภพทำสปาตุ๊กแกพวกมันกลืนไปเลยนะเพื่อนๆดูสิ มันมองไม่เห็นเลยว่าไหนตุ๊กแกไหนโคลนอะมันสีมันเหมือนกันไปหมดเลย <laughs> แสดงว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นโคลนดูดน่าจะต้องมีตัวอะไรที่มันมาดูดอะไรอยู่ในนี้อีกแน่ๆเลยเพราะนี่มันเป็นผลงานของเจ้าแมคโครจอมโหดที่มันมาขุดร่องน้ำเอาไว้โอ้โหกระเด็น
สปาตุ๊กแกเนี่ย
โอ้ป๊าป๊าระวังโคลนดูดนะ มันเหมือนมีอะไรโดนดูดเข้าไปด้วยข้างล่างเนี่ย
นี่คืออะไร
ใช่ไหม
ทำไมคืออะไรอ่ะ
นี่คือรูอะไรลูก
ไหนลูก
อ๋อมีรูด้วยเหรอ
มีรูด้วยเฮ้ย
เอ๊ะ
อะไรฮะ
มีตัวอะไรถูกฝังข้างในหรือเปล่า
มันคือ เฮ้ย
ทุกคนดู มีตัวอะไรถูกฝังไหม คืออะไรลูก มันเป็นซากฟอสซิลหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยนั่นมันขี้โคลนหรือตุ๊กแกน่ะ
อืม
<laughs>
ผมกำลังขุ
ไปเดี๋ยวเรา
<laughs>
ดดินอยู่
มาหาดีกว่าว่าในเนี้ย ในโคลนดูดเนี่ยมันจะมีตัวอะไรโดนดูดเข้าไปบ้าง
ผมกำลังดู ตาดูอันนี้เพราะว่ามันมีน้ำไหลตรงนี้
นะโดนดูด ไหนลูก
เปาว่ามันน่าจะมีอะไรกันเนี่ย
มันน่าจะมีใช่ไหม
เฮ้ย
ไปดูสิฮะ
เฮ้ย
อะไรอีกอะ
น่า
เห็นร่องรอยอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยอะไรมันชี้เดชี้เดเนี่ย
ชี้ดิอะไรแม่ไม่เห็นเลยเนี่ย
หรือว่ากิ่งไม้
ไหนอะเนี่ย
น่ะ
กิ่งไม้
อ๋อนู่นนะนู่นนะนู่น
อ๋อเหรอไหน
เนี่ยกองเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยไหนทุกคนเห็นอะไรชี้ๆไหม เนี่ยเฮ้ยมันมีอะไรชี้ๆด้วยเดี๋ยว
จนดูดจนดูด
เดี๋ยว
อะไรโดนดูดอะไรโดนดูด
เฮ้ยดูเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันลื่นด้วย
อะไรมันโดนดูดลงไปในทรายดูดเอ้ยไม่ใช่ทรายสิโคลนดูด
พบ
ตรงนี้คือโคลนดูดนะทุกคน
คืออะไรอ่ะ
ชี้เด้ชี้เด้
เฮ้ย
เฮ้ยแหลมแหลมหาง
เฮ้ยป๊าไปก่อนแล้วไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะเฮ้ย เฮ้ย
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 โอ้ย
เฮ้ยมีตัวอะไรโดนดูดจริงๆด้วยทุกคนนี่ไง มันเป็นซาก เฮ้ยกิ้งก่า
เหรอ
เฮ้ยกิ้งก่าโดนโคลนดูดนะทุกคน
แล้วมันมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ย
ว้าย
เฮ้ย
นี่เนี่ยกิ้งก่าโดนโคลนดูด นี่ไงบอกแล้วว่าตรงนี้มันเป็นโคลนดูดไม่รู้ว่ามีคนโดนเข้าไปบ้างหรือเปล่าเนี่ยเอากิ้งก่าไปล้างน้ำกันดีกว่าลูก
ไปล้างน้ำก่อน
โหมันเพิ่งหลุดออกมาจากโคลนดูด น้องภพโดนดูดนะลูกระวังนะระวังนะน้องภพ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปครึ่งขาแล้วครึ่งขาแล้วเร็วๆวิ่งหนีออกมา เห็นโคลนแบบนี้เนี่ยมันดูดเข้าไปได้เลยไปได้เลยฮะ
เฮ้ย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 
เกือบแล้ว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 
เฮ้ย
ก้นจะจ้ำเบ้ามากกว่าเนี่ยเสื้อผ้าก็ไม่ได้มาเปลี่ยน <laughs> เละเตะเปะเปะเลย
นี่
นี่ทำความสะอาดก่อนดูซิว่ามันเป็นกิ้งก่าพันธุ์อะไรเนี่ย อุ้ย ล้างก่อนล้างน้ำก่อน โหเฮ้ยมีเสียงด้วย ตุ๊กแกอีก
เฮ้ย
ตรงนี้ลึกมากเลยนะ
ลึกนะลึกนะ
ไม่รู้ว่ามีไอ้เคอยู่นี้หรือเปล่าสิ ป้าล้างน้ำมันระวังนะระวังมันจะมีขอนไม้ลอยมาข้างหน้า
เฮ้ย
<laughs> หืมเจออะไรลูก เฮ้ย นี่มัน หนวดเคราพ่อมดหรือเปล่าน้องภพ อุ้ยนี่มันเป็นหนวดเคราพ่อมดหรือเปล่า แต่จริงๆมันจะเหมือนไข่ที่เขามาดักปลามากกว่านะลูกนะ
ไม่เอาแล้วป๊าไม่กล้าแล้วป๊ากลัว
หรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
กลัวไอ้เข้
โอ้จริงจริงจริงมันเหมือนมีอะไรบุ๋มบุ้ยบุ๋มบุ้ยอยู่ทางนู้นน่ะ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 
เออ เออนะ
เมื่อกี้ป้าไปตุ่ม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 นะมันแอบดูป้าอยู่หรือเปล่า
ใช่ เหมือนแบบพวก
มีพลังงานบางอย่าง
เออ เออ นั่นนะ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 
เฮ้ยนั่นนั่นนั่น นั่นเอาตุ้มตามตุ้มตามอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยเสียงตุ้มเลยอ่ะ
เร็วกันเฮ้ย
เฮ้ย
พบ
ไปห่างๆดีกว่า
เค
เคหรือเปล่า
เคหรือเงินทอง
หรือตัวเงินตัวทองก็ไม่รู้
ตัวเฮหรือเปล่า
ตัวเฮหรือตัวเค